โบราณจะใช้ใบหนาดเฮ็ดลูกประคบ อันประกอบไปด้วย ใบหนาด มะกรูด ส้มป่อย ใบบักขาม พลับพลึง ตะไคร้ หัวไพล ใบคูน ยอดผักบุ้ง การบูร ขมิ้นชัน สรรพคุณ ซ่อยแก้ปวดหลังปวดเอว ปวดตามข้อกระดูก ปวดตามกล้ามเนื้อ แก้ฟกช้ำดำเขียว แก้อัมพฤกษ์อัมพาต กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบงสงยางคือเก่าครับผม มื้อนี้มีหนาดมาฝากครับผม ใส่ฮากต้มดื่มเฮ็ดให้เลือดไหลเวียนดี ซอยเจริญอาหาร ซอยฟอกเลือด แก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล แก้ท้องเสียท้องร่วง แก้ปวดประจำเดือน แก้ประจำเดือนมาหลายผิดปกติ สำหรับผมพ่อโยไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ